วันนี้มาพาน้องพีกินข้าวครับ
เอาบ่นี่
เฮ้ย
เอาบ่
โอ้คำข้าวใหญ่ครับ
เอ้กู
<laughs> มัน
<laughs>
จุ่ม
นอน
เออ
นอนนั่นแล้ว
โอน
ฮ้อน
ไม่นอนโอน
เออเห็นเห็นครับเห็นครับหอนก็เห็นครับหัว
เอา
เป่าให้
เย็นแล้ว
ฮ้อนไม่ฮ้อนหรอกเย็นแล้วมันฮ้อนว่าซั่น
ร้อนร้อนเขาเรียกว่าร้อนลูกร้อน
มันว่ามันฮ้อนมันว่า ฮ้อนอ่ะ
มันฮ้อน
โอ้โห
เออเบิดนะ
เจ็บไหม
อืม
ทั้งหัวทั้งสายเลยบ่น้องพี่เนี่ย เอา
เอา
<laughs> แนวไหนล่ะพี่จังจัน
สู้ได้นี่
งามงาม
<laughs> มีน้ำ ไม่ชอบน้ำเหรอ
ไม่งาม
ชอบน้ำไหม
เอาวะนี่
ไม่งามด้วย
โอเคโอเคกินเนื้อกินเนื้อปลา
ก็ปิดเพื่อกันมันอย่างนั้นตัว
บัวอะไร
เอา
ก็ง
อ
ไง
อร่อยไหมครับ
เอา
บัวอะไรก็ไง
อะไรอยู่ข้างในเหรอเดี๋ยวป้าดูกันไหนไหน อู้เกลือ เกลือเค็ม อืม
มันก็ขวดเอาไป
จิ้ม
หวาน
จิ้ม
หวาน
จิ้ม อืม
สิกินอิหยัง เรียกเอา
เอาบอกให้มันเป็นนักร้องไม่ได้ทำไม
บิ๊ก กินมาแล้ว มันเด็ก
เรียกก็
เผ็ดกินไม่ได้แล้วมันเปียดอ่ะ
ไปเสียงดีก็ไม่ได้เป็น
ไม่เปียด ไม่เปียดครับ โอ้โห
เอามาแม่
อิหยังกินเลยไม่ได้ยากเด้
กินเลยเฮ็ดไปเลยบ่
บ่เหนียว
นี่เลยก่อนมา
กะลำ ไร อืมผักผู้ใดอันซ้ำในกินผักหนอก
บัวทั้งบกบ่ครับ
เป็นได <laughs>
โอ้ย
เอา
เฮ้ย
เมื่อวานมันกันกินสิ้นแห้งกับข้ามเขามันปั่นกินยำกินอีกเมื่อวาน
เนี่ย ไม่จบแล้ว ไม่กิน
เอาเข่าว่อน
เข้มบ่ลูกเข้ม
บอมกัง
ก้าง ข้างว่าก้างมีใครครับมีก้างคางไหมลูก
เฮ้ย
งับงับ
งับเอียง
งับ ไม่ งับ เอาแล้ว
อีไป เอามามามานี่
แม่
นี่แม่จับดิ
เผ็ดบ่ล่ะมันเป็นพริกเขาคั่วเองเด้มัน พ่อใส่เครื่องเดียวหนึ่ง
ไม่ไม่อ่ะไม่กิน
เพราะมันมีพริกกลับอยู่ก็เลยใส่เครื่องเดียว
ก้าง ก้าง ก้าง
อืม
อืมกินคนเดียวจะหมดเลยปลาน้องพีกินคนเดียวหมดเลยครับ
มัน
มันเหรอ
มันเด็ก
มันเปียดโอ้ยกินไม่ได้เหรอกินด้วยไม่ได้เหรอมันเปียดอ่ะ
เห็นไหม
เห็นครับ
ก้าง
โอ้เจ๊ก้างเหรอ
ที่หยด เห็นไหมก้าง
มันมีกลางบ่ล่ะ จับบ่ ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ ไปจกเข้าไป
ฮ่าฮ่า
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปจกเข้าไป
ฮ่าฮ่า
คาคอบ่
มันกับกับ
ที่ไหนกลับกลับ
กับกับงู
อ่าอู้โอ้อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วสวัสดีครับอิ่มแล้วครับผม อิ่มแล้วก็นอนครับ
ไงเติมมือมาเลย
<laughs>